สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นตัว Xmax นะครับ ปั๊ม เอ บี เอส เสีย เลขไมล์ไม่ขึ้น ไฟโชว์ที่หน้าปัดเดินไมล์นะครับ แล้วก็มาติดตั้งกล่องแปลงสัญญาณจากทางร้านนะครับ สายของเราจะมี หก เส้นด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วยก็มีสีเขียวก็เข้าเขียวของกล่องหลักเลย สีฟ้าเข้าฟ้า สีขาวเข้าขาว สีส้มเข้าขาวแถบน้ำเงิน สีดำลงกาวนะครับ สีน้ำตาลเข้าน้ำตาลคาดขาวนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นรุ่น พี ซี เอส ครับ ให้พ่วงสายสัญญาณมาอีกเส้นหนึ่งก็คือ สายสีขาวไปลงที่สายสีขาวคาดดำตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแปลงสัญญาณนะครับ ตัวนี้จะเป็นไมโครชิปนะครับ ยังไม่มีการลงโปรแกรม เดี๋ยวมาดูหน้าปัดเดินไมล์ถ้ามีการหมุนล้อเลขไมล์จะขึ้นตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้ยังไม่ยังไม่มีการลงโปรแกรมนะครับ เลขไมล์ก็ยังไม่ขึ้น อ่า เดี๋ยวเรามาลงโปรแกรมกันนะครับ เอาตัวนี้ มาเบิร์นโปรแกรมเอานะครับ โปรแกรมก็จะเป็นการเขียนของทางร้านนะครับ ทางร้านจะลบโค้ดนะครับ เพื่อป้องกัน Copy ในวงจรนะครับโอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเอาตัวนี้มาใส่ที่บอร์ดนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูหน้าปัดเดินไมล์กันอีกทีหนึ่ง เปิดสวิตช์กุญแจ ระบบไฟหน้าปัดเรือนไมล์ทำงานหมดนะครับ ไฟ เอ บี เอส เนี่ยผมจะตั้งในโปรแกรมไว้ประมาณ แปด วินาทีมันจะดับ นะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าปัดเรือนไมล์กัน ว่าเลขไมล์จะขึ้นไหม อ่า เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ ส่งงานได้นะครับ